สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าก็พามาดูทะเลหมอกนะคะวันนี้ ชมทะเลหมอกกันค่ะ อากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะแหมน่าออกเดินออกกำลังกายจังเลย นี่ค่ะ อากาศเย็นปะทะ อากาศเย็นปะทะพระอาทิตย์นะคะ กลายเป็นทะเลหมอกเลยวันนี้ อืม ก็ได้ชม หลายๆบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงนะคะเนี่ย พระอาทิตย์ก็เหมือนจะเพิ่งขึ้น ยังไงป้าก็ ยังมีคลิปเห็ดอีกนิดหน่อยให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ยังไงก็เข้ามารับชมกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เจอกันในคลิปค่ะ เดินอ้อมมาไกลๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อมาเอาหนังไก่นี่แหละ เห็นไว้เมื่อวานนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีหนอนไหมเนาะ ยังมีเลยยิ่งหายากๆอยู่ สวยค่ะ เดี๋ยวข้างล่างอีก โอ้ย มีหนอนไหมเอ่ย มีจะได้ไม่ต้องเอาไป โอ้โห อุตส่าห์มาตั้งไกล มีหนอนซะงั้น มีหนอนก็เสร็จเลยสิ มีหนอนก็ไม่ต้องเอาไป มีหนอนตัวเดียวเน่าไปทั้งรังสินะ สวยอยู่ค่ะ ได้ไหมเอ่ย นี่ค่ะเจอหนังแกะนะคะ นี่เจอหนังแกะ หวังว่า ตอนป้ามามันจะยังอยู่นะคะนู่นข้างบนอีกนะคะเพื่อนๆ ดีใจค่ะได้เจอหนังแกะ นี่ค่ะข้างบนนั้นอีก โอ้ได้อยู่ สักกิโลได้อยู่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเลมาแถวนี้แล้วค่ะ แกะนะคะ ตรงนู้นอะไรนะเราไปดูกัน นี่ก็หนังแกะค่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์ อาทิตย์หรือวันจันทร์นี่แหละเราจะมาเก็บกัน นะคะ วันนี้เรามาเซอร์เวย์ไว้ก่อน หนังแกะหนังไก่มีมีให้ลูกค้าแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมีให้ลูกค้าแล้วนะคะหนังแกะหนังไก่ โอ้ แหมขึ้นเป็นแถวเป็นแนวเลย เต็มถังแล้วต้องเอาถุง ออกมาใส่ค่ะ นี่ค่ะ อืม ขาใหญ่ทุกดอก นี่ค่ะแถวนี้ก็มีค่ะ เก็บกันโลด ต้นไม้ นี่ค่ะเดินลงค่ะเพื่อนๆหมาน เจอจุดใหญ่เลยคราวนี้ ดอกโอ้โหอลังการค่ะ ยังได้อยู่เลย โอ้โหดอกใหญ่อลังการงานสร้าง โอ้อันนี้เละไปแล้วค่ะ เอาอันที่ไม่เละนะคะ อันไหนที่ไม่เละก็เอา ข้างบนนั่นอีกค่ะ ค่ะ จะได้ไหมเนาะ หนังไก่ไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ ป้าไม่ค่อยไว้ใจเลย แต่เขาสวยอ่ะเห็ดหนังไก่ป่านนี้อ่ะเขาสวยป่านนี้นะคะ นู่นน่ะ ขาวเพอเวอร์อยู่แล้วนะใช่ไหมเนาะ น่าจะใช่มั้ง หรือไงหรือไม่ใช่ นี่ค่ะเพื่อนๆ หวังว่านะคะเราจะได้นะคะอุ้ยขาเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋า หนังไก่เลยจะงามขนาดนี้ ป้านี่ไม่เคยสมหวังกับหนังไก่เลยปีนี้ หวังว่าคงจะได้นะคะ ฮึบ นี่ค่ะ อันนี้ป้าจะเอา จะเอาขามัน ได้ไหมเนาะ เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเล็มเอา ได้หนังไก่ไปเป็นหน้าเป็นตามั้ง แต่น้องตีก็ได้ไปอยู่ ขาก็ได้คุณภาพมากๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ โอ้โหแต่อันนี้ถ้าทางจะไม่พลาดหนอน เดี๋ยวไปดูกัน มันชันค่ะตรงเนี้ยโอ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 ้ยละเนาะ น่าจะได้อยู่ นี่ค่ะ โอ้โห เมื่อกี้นี้มีคนวิบเงินให้สองร้อย สงสัยคนซื้อเห็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ จะเอามีดตัดเอาซะหน่อย พอดีมันไอ้นี่ไม่ลง เสียบไม่ลง อือหือ สวย มันเลอะไง โอ้โห ขาใหญ่ได้คุณภาพจริงๆเลย จะมีหนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะมันเกิดนานแล้ว แต่แต่พวกมึงเพิ่งเกิดเนี่ย โอ้โห หนอนยังไม่กินค่ะ นี่เพื่อนๆ ขาเบอเอกเลย นี่ค่ะ สวยสวย สวยอย่างนี้ก็ต้อง ตัดเอาโลดเลย เขาจะได้ไม่ต้องแตกหัก นี่ค่ะ ดอกยังสวยอยู่เลย ขาใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ได้คุณภาพจริงๆ อย่างนี้เขาเรียกว่าคับจอค่ะ คุณภาพคับจอ ข้างบนนู้น โอ้ ข้างบนนู้นได้หลายอยู่นั่นน่ะ เก็บกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นู่นอีก อืม ขาใหญ่ๆอย่างนี้เราชอบนักแล โอ้ย เอ๊ยยังมีลูกน้อยหอยสังอีกแล้วเนี่ย ลูกน้อยหอยสังให้เก็บตอนต่อไปเหรอ เขายังดีอยู่เลยนี่ อืม จุดเดียว ตัดขากันค่ะ นี่ค่ะ ยังมีสวยๆอยู่นะคะเนี่ย ลองเอามาสิคะ นี่ ของสวยมันชอบอยู่ในใต้ต้นไม้นี่แหละ ใต้ต้นมอส ตรงไหนมีอีกเนาะ วิวท่ามกลางสายฝนนะคะ โอ้ยดู เห็ดนางไก่เพื่อนๆบักใหญ่เลย ลูกขา เหมือนเห็ดผึ้งหวานเลย อือ โอ้โห คาดว่าคงไม่มีหนอนแล้วนะคะโอ้แหมกำลังจะชมอยู่พอดีเลยนี่ โธ่ หนอนนี่จริงๆเลย ไปกินเองต้มกินซะกินให้โปรตีนอร่อยไปเลยค่ะ โปรตีนจากเห็ด เกิดแล้วหนังไก่ อืมอันนี้คาดว่าไม่มีหนอนค่ะ อืม อันนี้ก็คาดว่าไม่มีหนอน สะอาดสะอ้าน นี่นะคะ ป้าว่าอันที่มันขึ้นใหม่เนี่ยมันยังหนอนยังไม่กิน อ่าว่ายังไม่กินก็มีเหมือนกันนะเนี่ย ป้าชอบหนังไก่สีขาวมากกว่าสีส้มนะคะเพราะว่ามันขาใหญ่ดิ ดอกมันหนาดิ คาดว่าได้ค่ะเนี่ย ได้หมดเลยเนี่ย โอ้โหเหลืองจำปามาแต่ไกล เพื่อน โอ้ยังสวยงามอยู่เลย คุยหญ้ามอสอีกละ ไม่ได้ได้เอาแค่ ยังมีลูกน้อยอีกนะเนี่ย โถทั้ง ยังจะมีให้เก็บอีกเหรอ นึกว่ามันจะหมดไปแล้ว นี่ค่ะ ข้างบนอีก แล้วมาขึ้นตรงหน้าผาเนี่ย นี่ค่ะ กองเนี่ย นี่อีก นี่ค่ะ คราวที่แล้วเรามา มันยังไม่เกิด มาเที่ยวนี้มันก็เลยเกิดเต็มที่เลย Yes. โอ้โห สองดอกสามดอก มุดใต้ เพื่อนๆพอได้อยู่นะเนี่ย โอ้โห ดอกกำลังสวยเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้เมื่อกี้เห็ดเยอะมากเลย ฝนตกเยอะป้าก็เลยไม่กล้าเสี่ยง กลัวโทรศัพท์เจ๊งค่ะ โอ้ฝนตก นี่ค่ะ เป็นชั้นเลย โอ้ย ขาใหญ่ๆป้าชอบมันขึ้นในมอสเนี่ยแล้วมันก็ขาใหญ่ๆดีจังเลย นู่นตรงนี้อะ ต้องมุดอะ ต้องมุดต้องมุดอึ๊บ โอ้ยขา โอ้ หน้าตีเขกบาลจริงๆเลย นี่นะคะป่าอย่างเงี้ย บางครั้งก็เห็ดเยอะบางปีก็เห็ดเยอะนะคะ บางปีก็ไม่มีเห็ด แปลกนะ แต่ละปีไม่เหมือนกัน ดู ดูความสวยของป่า ต้นไม้ก็ตรง ดูสิคะ จะสี่โมงเย็นแล้วป้าก็ยังไม่ลงจากเขา งั้นเดี๋ยวเราก็หาแล้วก็กลับเลยนะคะ เดินไปหาไป